แต่ในพิธีการขวัญนาคนั้นยังมีบายศรีตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างพิธีการขวัญ เพราะฉะนั้นหมอเพลินจะขอเปิดบายศรีออกมาชมกันสักก่อนว่าจะดูสิว่าจะมีความสวยสดงดงามเพียงไร จะสมกับเป็นบายศรีให้การขวัญนาคหรือไม่หมอเพลินจะขอเปิดบายศรีออกมาชมบริการตรงนี้ เราไหว้มันก็ไหว้ เราท่องคาถามันก็มัด อ๋อ สาธุขอให้มันไม่ถึง โอ้ยถึง นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเลิกเลิก เบิกเบิก แม่ธรณีสาร นะกังกวงมแม่ธรณีอทิโนโสทายะ เสีย เสียกระข้าวโกเสจะจะต้องไม่ให้เลิก แล้วก็เบิกไม้สีขึ้นได้ขอเชิญ พระมาตุรีจงเสด็จลงไปเลิกขอเชิญพระส่วนเจ้าจงมาเบิก ไม้สี ซึ่งตั้งพิธีการขวัญนาคข้าพเจ้าหมอเพน จะหยิบใบพลูขึ้นมาจุ่มน้ำมนต์พระธรณีสารเพื่อรดสาด เพื่อป้องกันเสนียดและอุบาทจันไร สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจะได้เข้ามาเข้ากายในวันนี้สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยเดชเดชะข้าพเจ้า จะขอเปิดไมค์สีออกมาจากบริการวันนี้ สาธุ สาธุสาธุโอมหุรุโอมหุรุสวาหะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจัพพะกสะ สาธุ พอได้ เลิกดี เปิดสีสักครั้ง วอนเทพเทวา ขอจงมาช่วยกันเส ด้วยตัวของข้า หรือที่ชื่อ หมอเพลิน แล้วจะขอเชิญเท ท้ายลงมาให้ พร จ้องมองตะลึงถึกพิงสบาย บายสีสดใส เขาทำมาด้วยใบตอง ช่างเจียช่าง จี จับใจใคร อยากจะจอง เสกสรรทำนอง แน่ใจ จากใจหมอเพอ งามและงาม สมคำเขา หากจะพระ แม่สีรักอยู่ที่ไหน ทั้งเจียงช่างที่ จับจองให้มองข้างใน สวยจับหัวใจ งามซึ้งไม่มีหนึ่งสอง ให้จงโชคดีสุขีมีชัย ดังสีสดใส เขาทำมาด้วยใบตอง ทั้งเจียงช่างจี จับใจใคร อยากจะจอง เสกสรรทำนอง แน่ใจ จากใจ หอเพอ โอ้ ระเนอเออน้องเออ จะเปิดไม่สี วันนี้นะ แฟนๆเราอา เปิดไม่ได้ จะทำอย่างไร เพราะกันเดียวคนทำไม่สี ไม่เปิดใช่ไหม ฉันก็เป็นก่อนว่าสัก ตัว จะร้องแร่ราวก็แลไม่ได้จะทำอย่างไรดี อย่าบัวจา อย่าบัวจา ดังโย ตรงไหนช่วยเสียไม้สีให้สักคน ระบายจะทำอย่างไร จะเปิดกันดีอย่าบัวจาอย่าช้าเลยหนอ ไม่มัวรังรอเอารีบมาเสียบไม้สี สีสูงส่ง จะลงไม่ดีช่วยบารมีพระพุทธองค์ที่อาบัวจะ มาเสียบใบสีบอกตายอดคนดี ช่วยกันลง เอาตายอดจายายมาริดุลส่ง ช่วยกันจันลง ไปสีทำมาสีสุดสวย งามสุดซึ้งว่าสีสุดสวยคงจะงามสุดซึ้งนั้นก็คงเป็นหนึ่งในปัตตภีนี้ ถ้านั้นจะพาเขาไม่คงหามา ทำไมสวยซึ้งคงจะไม่หามาอย่ายายฉันอยากได้กอดพระรุ่นลูกพยักษ์ ดักอยู่ตรงไหนวันนี้ลุงมาพยักดักอยู่ตรงไหนช่วยกันได้ไหม จะไหว้วน พาสีดา เข้ามาแทนคุณเอาพาสีดา เข้ามาแทนคุณสนามมาสนุน มงคลพิธี อยู่กันแล้วอยู่ตรงไหนเอาได้ยินชัดไหมร้องเปิดใบสี พอ บุญเสริมนั้นลุกมาช่วยทีแค่ลีลาบดีคงมีน้ำใจ สวยซึ้งร่ำรวยเป็นเศรษฐี ด้วยบารมีพุทโธยิ่งใหญ่ อย่าเจ็บนะอย่าจนละทุกคนไปร่ำรวยวิไล ให้ทานเจริญใครที่มี บารมีส่ง ช่วยกันจัดอารมณ์มามาส่งมาเสริมเสียบใบเสียนี่เริ่มจะได้เพิ่มเติมบุญบารมีจะถึงสงกรานต์กันแล้ว นะ อวยพรเจ้านากันในวันนี้ใครที่มาบวชลูกบวชนางคนดีจะมาเสียบใบสีเสริมบารมีทุกคนละมีบุญเก่า เข้ามาโดนบุญใหม่ครับจุนละให้ทานละเจริญสุขสุขคอ บุญสาระประเสริฐให้ท่านละเจริญมีความมั่งมีวันที่ สิบหก จะยกนำมา วันที่สิบหกเอาจะยกนำมาจะถูกหวยแล้วนะ การงวดนี้ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็สวยซึ้งทุกคนมี ถ้ คนดีร่ำรวยใช่ไหม ใส่มาร้อยคอยได้ร้อยล้านใส่มายี่สิบให้ได้ยี่สิบล้านให้ทุกทุกท่านร่ำรวยกันใหญ่เอายี่สิบเอายี่สิบล้านเอาเออ ร้องมาตั้งนานฉันนี่แทบขาดใจร้องมาตั้งนานนะฉันแทบขาดใจมองไม่ได้ เลยนะคนดี คนเสียงไปสีบารมีสูงส่งเอาเทศให้กันลง ศาสนาวันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนดีวันนี้จะดู บายสีจะสวยอย่างไรหมดเวลา ก่อนหน้าวันนี้เอาหมดเวลาก่อนหน้าวันนี้ขอให้น้องพี่ช่วยกันเปิดได้ไหมให้ท่านร่ำรวยทุกคนไป ให้ท่านร่ำรวย กันทุกคนไป มาเสียงไปสีเป็นใหญ่ๆให้เป็นเศรษฐี กันทุก ทุกคน ขึ้นหอมหน่อย หอมหน่อย จะได้ไหม อย่ามัวคิดอย่าอายน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยขอหน่อย หอมเบาๆพี่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี หอม เถิดหนาโดนน้อง พี่ขอร้องได้ไหม น้องเอ๋ยอย่าอาย นะ พี่ หอ มนิดเดียว อย่าเหนียวให้มากนักสิ เอียงสิเอียงแก้มให้พี่ รับรองไม่มีพิพาทพะวง เรียกว่า นางรำมีผัวหมดแล้ว อยากรู้นักน้องแก้วว่าใครเขาเป็นเจ้า ของ ทำเป็นไม่มี บอกเพิ่งสมัครจับจอง ทำท่าเล็กลงไปในตองมันมันใบเล็กไง หอมหน่อย เถิดนามแม่สาว โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอมสักครั้ง ถึงจะเป็นตาย ไม่ยอมแน่นายจากนาง ที่ขอหอมเพียงสักครั้งถึงตายก็ยังไม่ลืมสีเลย มาแป๊บเดียวเช็ดมือไปเรียบร้อย แกสะอาดกลับไปสกปรกอยู่ที่ ผู้หญิงไม่ใช่ เป็นไม้ป่าเดียวกัน เมื่อมองหุ่นหันประมาณ เย็บใบสีสวย จะเต็มประดา ใบสีเจ้าขา อยู่ใน เมื่อมองเพลินเพลิน สวยเกินราคา ท่านเย็บกันมา แล้วนอ ไม่สีปากน้ำเป็นของคุณออก เย็บมาสวยนอ สวยลาย วันนี้เย็บมา กี่ชั้นละนอ ห้าชั้น โอ้โห ห้าชั้นถี่ที่ดูนะ เย็บมาห้าชั้น วันนี้ละนอ น้องออกเย็บได้สวย ประดับประดา ดอกไม้สดอีกด้วย ช่างเย็บได้สวยจริงวันนี้ สวยสมราคา จริงหนอนั่นเอ่ย หมอเพลินเอื้อนเอ่ย ละนา วันนี้น้องอ่อน เย็บใบสีมา ช่างสมมาราคา สุดที่ ไปติดตามน้อง คุณออกปากน้ำ ช่างทำสวยจัง ดังสวยดี อะไรครับแม่ตอนนี้ได้เปิดใบสีมาแล้วเป็นใบสีตอง เป็นชื่อพญานาค มีด้วยกันห้าชั้นเมื่อพระนางมองก็สุดสวยดี แต่ถ้าว่าเป็นวันอื่นวันมะรืนต่อไปอันใบสีนี้แห้งแห้งเหี่ยวเฉาไปชั้นใด เขาเปรียบเหมือนร่างกายของคนเรามีเกิดมีแก่ และมีดับสลายไปในที่สุดในบายสีในวันนี้ สวยสมกับเป็นบายสีกันธรรมนาเป็นยิ่งเลยสมควรจะอนุรักษ์เอาไว้ นะเป็นบายสีที่มาของน้องอ๋อปากน้ำก็ติดต่อกันได้นะครับเป็นกันเองนะครับ ในวันนี้เมื่อเปิดออกมาแล้วก็เปรียบว่ากระไรบายก็เป็นวิ่งข้าวสีก็เปรียบเป็นวิ่งสิริมงคลมามงคลผ้าที่หุ้มบายสี คือตัวอวิชชาไม่เป็นส่วนไม้ท่าพนาติดนั้นเปรียบภูเขาทั้งสามทวีป บายตองผู้ขาดเจตนจีบมันเปรียบภูเขาหัสกันบรรพต ได้ที่มันเป็นประกอบเปรียบรูปประพบนามประพบและรูปประพบ บายตองทั้งสามยอดเปรียบโรคะโทสะโมหะคือโรคหมดหลง คือตัวก็ได้ยังแสนเสียดายในทรัพย์สมบัติกันอยู่ก็จะให้นาคได้ประคองเอาไว้ก่อน น้ำมะพร้าวอ่อนเปรียบเหมือนน้ำใจพระอรหันต์เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็เปรียบเสมือนน้ำใจของคุณพ่อคุณแม่ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ตอนสุดท้ายจะป้อนน้ำมะพร้าวอ่อนให้นาคสามช้อนเพื่อชำระจิตใจของนาคให้ใสสะอาดรำลึกนึกถึงแต่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เหตุของใบสีก็เป็นมาอย่างนี้ข้าพเจ้าหมอเพลิน ประดับมาสีมาไม่มีหนามเสื้อก็จะขอแกงบายสีว่าชมบายสีกันขึ้น ในคราวครั้งนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ มาอีกรอบแล้ว ที่งานที่สองจะใส่ได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวหน้าขยับถอยไปก่อนเนาะหน้าขยับถอยไปเสือพุ่นล้นเลย ดึงอาสนะไปลุกก่อนก็ได้ อ่ะก่อนที่จะแกะใบสีนะเดี๋ยวหมอจะเชิญขวัญก่อนนะเพราะว่าเวลาเชิญขวัญนาคเสร็จแล้วเนี่ยจะผูกข้อมือกันนานแล้วก็จะร้องแกะใบสีอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะดึงหมอนไปเลยนะดึงหมอนตามไป เอาคุณพ่อพานได้ไปเลยครับพ่อพานที่ได้ที่จะผูกข้อมือ ไปวางตรงนี้เลย พานได้นี่ครับได้ผูกข้อมือ เดี๋ยวให้เข้า ทางหน้า อภิรักษ์นะและออกไปทางหน้าอิทธิชัยนะครับในวันนี้ ออกไปด้านโน้นเลย อาวางเทินตักก็ได้วางเทินตักก็ได้ป้าวางเทินตักไปเลย หมอนมีไหมไหมครับเนี่ยไม่มีแล้วเนาะ ถ้ามีก็เอามาเพราะว่าตอนที่ประนมมือ เนี่ยจะเมื่อย นะครับ เอาขันมาวางด้านหน้าเลยขันที่จะใส่สตางค์มาวางด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวก็เชิญคุณพ่อคุณแม่ของนาค เชิญคุณพ่อคุณแม่ของนาคเป็นผู้ผูกข้อมือนำ ผู้หญิงผูกข้อมือข้างซ้ายผู้ชายผูกขวานะครับอาเชิญคุณพ่อเลยครับตอนนี้ อาจจะมีใครมาจับได้ส่งใส่มือให้กับแขกผู้มีเกียรติสักหนึ่งท่านไหม นะก็เชิญนะใครก็ได้นะเชิญครับ มานั่งจับได้ส่งใส่มือกับแขกผู้มีเกียรตินะในวันนี้ นะคนละสองเส้นสองเส้นเลยผู้หญิงผมก็มือข้างซ้ายผู้ชายผมขวา สี
ขยุเข้ามาหน่อย
สีสวัสดีเด
เดี๋ยวขอขอทางนะครับ
โชชัยข้าพระเจ้าจะได้ขอ
เดี๋ยวลงลงขอขยับนิดขยับนิด ขยับนิดขยับนิด
เชิญ
ไปนิดได้ไหมขอทาง
พระขวัญพ่อนางนอน พุทธเวไนยแห่งโคจรจากไพรไม่ประจำองค์ ด้วยแต่ก่อนความ รารา นิมคารวะนยอมมา ประมาทมัวเมาไปเดียว เรียน ผ่านพ่อนา อย่าปั่นเปื้อนลง โรกีเกตกำดาดความพ่อยาในสมบัติ ทุกสิ่งสารพัด อันโดด ม ขวานพ่อนา จงมาเชิญชมเครื่อง บริขารพระคเนตเป็นต้นไตรจีวรนั้นวิเศษสุประเสริฐ มาตลบ
พี่ไปนั่งรูปกลางนะนั่งรูปกลาง
ตลบแต่งยากกรรมยีเสีย อา แดงสุสะอาดอีกทั้งวิญญาคร เครื่องราชบวรอีกทั้งเสืออ่อนแล้วก็มอนอีกกระปัดยิ่งวาระ สีนี้ข้างคนที่ถ้วยกระทอน ที่มีก็ทำใส่ชานอจอกน้อย ปากกาเครื่องรองน้ำความงามเข้มธรรมากระดกทูบเทียนธรรมตระดกเม จะรอง เดชสาร บรรจงให้ชา เชิญ เชิญ พระควานพ่อเข้ามาเถิด ว่ามาสีมาตระมาสีมามาเถิด ในวัน
ไปนั่งรูปหลังให้หลาน
อา นี
นั่งรูปหลังก็ไม่เรียกขวัญนั่งรูปหลัง นั่งรูปหลัง
ขอเชิญบรรยาทั้งหลาย ที่จะเข้ามาพบกับพระนาคเขาก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะในตอนนี้ มาได้เชิญพระนาคมาสู่อย่างที่แล้ว เอาละครับในตอนนี้ก็จะขอแกะบายสี หรือว่าชมบายสีกันขึ้น ในคราวครั้งนี้ แก เป็นบายสี ที่ชั้นตอนแกเป็นบายสี คนละชั้นตอนไปสีมงคล ถ้าขวัญนา แต่ราชา ตามตรงช้าง ตัวได้ดา ตัวดวงได้
ขนาดเขาไปกั้นแล้วนะ
ก็ตามตำรา
ขนาดเขาไปกั้นแล้วห้ามไม่ให้คนเดียว
ของเราพิธีแล้วก็บอกว่าเรื่องบายสีเขามีความหมายรักที่เรา เขาทำถวายให้เราใช้ ในงานมงคลละมาสีกันถ้าวันหน้าเคยเห็น มามา หลายคนนะสาธนาชาติก็เจอชาติเป็นต้นในละบางคนนะเก้าชั้นก็มีละเจ็ดคนเจ็ดแค่เจ็ดคนเจ็ดแค่แต่ละเจ็ดนี้แก่ตำราของเรา เป็นรอนจะหาว่าสอนแต่น้องกับพี่ที่มีเก้าชั้นมาทำการนะวิธีจะโลเป็นที่ดาเดือนเกินไปไปที่เก้าชั้นแต่ท่านว่าเป็นไปสีพระราชาพร้อมทันใช่ เราเป็นพวกราชเป็นคนทหารจะเอื้อกับพระธรรมไทยเอื้อไปถึงพระพวงก็ตายก็จะไม่เชื่อที่เชื่อฉันก็ว่า อะไรก็จะกล่าวว่าไว้เธอจึงเลือกอ่านมามองเห็นใบสี ในงานนี้ฉันนะมองเห็นใบสี ในงานนี้นั้นเขาทำว่าหาฉันจึงได้งามสง่าปังงามคนงามคนทำตามมาตำราดูที่โยธา ทำโทพิธีบนชั้นเต็มก็เคยแข่งกันสอง ลองเพื่อไปจะแก่เป็นพันชาติก็ทรงอาธานะ ว่าพระรุณนบทในตา ละตอนจะทาก็แล้วว่าแม่เมรี ที่แสนหัวมันทั่วแค่ผ่านเมื่อใครมาควักมาอารมณ์ใด